ขอถามหน่อยค่ะ คุณจะนอนไหมคะ ฮะ คุณจะนอนไหมคะ ฮะ คุณจะนอนไหมคะ ฮะ นอนไหมคะ หนูจะดูอะไรคะ เบบี้อะไรคะ เบบี้อะไรคะ ฮะ เบบี้บัส ใช่ไหมคะ ทำไมหนูไม่นอนคะ มันตี 2 จะตี 3 แล้วค่ะ ตื่นมาเล่นทำไมคะ ถามค่ะ ถามอาการของคุณค่ะ คุณดีดใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เออจ๊ะ หนูดีดใช่ไหมคะ นอนได้แล้วค่ะ มันดึกแล้ว อ่ะ จุ๊บด้วย จุ๊บด้วย จุ๊บด้วยค่ะ จุ๊บด้วย จุ๊บค่ะ จุ๊บ จุ๊บให้หน่อยค่ะ อือหือ ทำอะไรอ่ะ เก่งจังเลย